สวัสดีครับพี่น้องสายกินสุขุสุคนครับผม มาพ้อกับช่องบ่าววิทย์คือเก่าครับพี่น้องครับ หรือว่าบ่าววิทย์พาแซ่บพี่น้องครับ ได้ ขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้อง บรรยากาศท้องนาเย็นๆพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องเดี๋ยวผมเอา ขออนุญาตเอาน้ำ น้ำต้มพี่น้องน้ำซาวน้ำปลาร้านะพี่น้องมา ขออนุญาตเอาลงนะพี่น้องเด้อ โอ้ที่หล่นนี่ผมว่านี่เนาะ พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงครับเดี๋ยว ปลาผมใส่ยังสิเลยพี่น้องผมใส่ปลาเป็น เกียร์ปลาใส่น้ำเลยยังสิเลยล่ะ ใส่บุกก้อนเดี๋ยวผมค่อยถีกลงไหมพี่น้องเดี๋ยว ขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตถีกน้ำบางทีมันหล่นหด อืมน้ำไหลมาพี่น้องเลย เห็นบ่น้องบ่นี่พี่น้องเอ้ย เอา นี่ละ ไหลแห้งพี่น้องน้ำมาหัน ต้มน้ำปลาแดกพี่น้องต้มน้ำปลาแดกใส่ปลานิ้น น้ำปลาแดกใส่ปลานิ้นครับพี่น้องเดี๋ยว เอาผักลงไปก่อน โอ้มันไหลเลยพี่น้อง ไหลอีมันนี่จุกๆเลยมันนี่จะเหมือนเหมือนพี่น้องเนาะ ใส่ยังอันนี้กันหน่อย ผักลวกกับนี่พี่น้องบักทั่วลงไปแล้วมันนี่เป็น ผักบุ้งมานี่ ผักบุ้งผักกระจองพี่น้องครับ ลวกมาน้ำกัน นี่แหละ จุกๆแน่นอนพี่น้องมื้อนี้ไม่ต้องห่วงครับ อ่ะ ใส่ยางอันนี้กันหน่อยผักหลายเติบพี่น้อง นี่ก็จะเป็นกุ้ง กุ้งที่ผมลวกมาแล้วพี่น้อง เอาเทไปทั้งข้าง เทไปทั้งข้างเนาะพี่น้องเนาะกุ้ง กุ้งลวกพี่น้องเลย เดี๋ยว หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเลย นี่แหละ ใช่เป็นพริกป่นพี่น้อง โอ้เผ็ดดิเนี่ยพี่น้องเผ็ดจะน่ายดินี่ ทำเองกินเองนี่สุดยอดดินี่ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายพี่น้องใส่ตืบนึง เพราะว่าได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ แต่มักเผ็ดก็ใส่หลายครับเดี๋ยวผมก็ใส่พอสมีพอพี่น้อง นี่แหละ พี่น้องเลยจะสอนมาขั้นเดียวเด้อ ก็ดีค่อยกินไปยังสิแหละพี่น้องครับ มาพี่น้องมา สาวขนมเส้น สาวขนมเส้นพี่น้องมามามาพี่น้องมา ใส่กับบรรยากาศที่ทุ่งนากับบ่าววิทย์พี่น้องครับมามามาพี่น้องลงมือเลยขออนุญาตใส่มือเลยบ่นี่ สาวพี่น้องสาว เจ้าบอกตัวผมบ่ได้ลวกเลยพี่น้อง ผมลวกแต่ผักบุ้งกับผักกาดจอง อืม เอากุ้งมาแกมน้ำพี่น้อง อืม อืม จวดๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม ต้มมานัวๆพี่น้องต้มเองกินเอง ลมเย็นๆพี่น้องเอ้ย อืมกุ้ง อืม ต้มน้ำปลาแดกพี่น้อง ต้มน้ำปลาแดกใส่ปลานิล ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง นำอยู่ตรงน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้ฝนตกพี่น้องโอ้ย เลยได้จัดอยู่ในบ้านวัน อืม อืม เพิ่นสดแล้วเพิ่นสิซาว อั่น งูม่วนหาผักพี่น้องเอ้ย ที่แท้ผักอยู่ในนี้เต็มเลย เพิ่นสิงูหาผักอะ หมอนี่ อืม มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับผม อืม น้ำต้มนัวๆเลย อืม <coughs> ช่วงนี้เป็นเมนูเส้นพี่น้อง อืม แซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้องเมนูนี้ อืม อืม มาฮอดนี่ก็แซวแซวแท้หม้อนี่ว่าติเนาะพี่น้อง อืม หิวพี่น้องหิวมื้อนี้ อืม หวานๆเลยกุ้งสะดุ้งน้ำร้อน อืม เพิ่มอีกไป หมด อ้ายเสียบๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม เบิดแอ่งเสียงพี่น้องเอ้ย อืม อืม อ่ะ อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับโอ้ย ซื้อดีหน่อยพี่น้อง ขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้องครับ ฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าววิทย์ด้วยพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ